คุณยังจัดการการจองแบบนี้อยู่หรือเปล่า เช็คห้องว่างจาก Excel แล้วสรุปด้วยมือว่าห้องไหนว่างในวันที่เลือก แล้วมี room type ไหนว่างบ้าง ขายห้องพักหลายช่องทาง แล้วต้องคอยมาอัปเดตการจองด้วยมือ ต้องคอยสรุป booking ในแต่ละวันด้วยตัวเอง เสี่ยงหลุด วันนี้ผมมีวิธีที่ดีกว่ามานำเสนอ นั่นก็คือการใช้ระบบ SORASO PMS ในการจัดการการจอง ระบบที่จะอัปเกรดการจัดการการจองของคุณให้เป็นแบบนี้ รวม booking จากทุกช่องทางเอามาไว้ในที่เดียว เห็นหมดว่าจอง room type ไหนมาบ้าง จองจากช่องทางไหนบ้าง พร้อมรายละเอียดต่างๆ ที่จำเป็นครบครัน ไม่ต้องทำสรุปเอง เพราะว่าระบบจัดการให้หมด เช็คห้องว่างตามช่วงวันที่เลือก รู้ทันทีว่า room type ไหนว่างไม่ว่าง ห้องเหลือกี่ห้องไม่ต้องไล่เช็คเองในแต่ละวันที่เลือก เสี่ยงพลาด ตัดปัญหาเรื่องความผิดพลาดส่วนบุคคล ทำจองได้ทั้งแบบ FIT แล้วก็แบบกรุ๊ปรองรับลูกค้าได้หลากหลายแบบ ทำการตลาดได้ยืดหยุ่น สามารถโพสต์ค่าใช้จ่ายได้ล่วงหน้า หรือว่าเก็บเงินมัดจำได้เลย ตั้งแต่ขั้นตอนการจอง กำหนดห้องพักให้แต่ละ Booking อัตโนมัติ ตาม room type ที่จองมา ไม่ต้องเช็คเองว่าห้อง type นี้ว่างไม่ว่าง สามารถคาดการณ์การจองล่วงหน้าตาม room type รู้ได้เลยว่าห้องแต่ละ room type เหลือกี่ห้องในแต่ละวัน พร้อมข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างเช่น เปอร์เซ็นต์การเข้าพัก เอ ดี อาร์ หรือ RevPAR ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าทำเองใช้เวลาเป็นวันแน่นอน ตัวช่วยจัดการการจองยังมีอีกเพียบเลยครับที่ผมยังไม่ได้พูด ติดต่อ SORASO วันนี้หากโรงแรมของ